หลังจากที่เปิดรับสมัครและออดิชั่นในแคมเปญ DanceSport Challenge with AF ในที่สุดก็ได้ 4 คนสุดท้ายที่จะได้ร่วมเรียนและเต้นลีลาศอย่างใกล้ชิดกับ 4 ศิลปินจาก Academy Fantasia ซึ่งน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง 4 คนได้แก่ ปัด นางสาวพุทธพรศรีรัตน์บลู นางสาวจิตรานุชแต้มเท่า เฟิร์ส นายกุลเดชศรีพงษ์ธรพิบูลก๊อต นายปรณัทอดุลยธรรม โดยน้องๆทั้ง 4 ได้เจอกับ 4 ศิลปิน AF เป็นครั้งแรกในงานแถลงข่าว DanceSport Challenge with AF
ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับผู้ที่ร่วม audition มาแล้วก็ได้เต้นคู่กับเราแล้วนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปัดนะคะ
ฝากให้ทุกคนเนี่ยติดตามเป็นกำลังใจให้คู่ผมด้วยนะครับ
ครับ ชื่อก๊อตนะครับ
รู้สึกยังไงมั่ง
ตื่นเต้นมากเลยครับ
นี่นะคะก็เป็นคู่ของแพรนะคะ
ชื่อเฟิร์สครับ
แพรก็ฝากแพรด้วยนะ แล้วก็ช่วยสอนแพรด้วยนะคะ
แม็กก็อยู่กับครูเต้นลีลาศของแม็กแล้วครับ
ชื่อบูค่ะ
ในเต็มที่ครับ อยากให้ทุกคนสนุกสนานกับกีฬานี้ด้วยครับ
โดยน้องๆทั้ง 8 คนได้ฝึกซ้อมตลอด 1 สัปดาห์เต็ม กับอาจารย์มืออาชีพ จากสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย และในวันสุดท้ายของการซ้อม พวกเขาทั้ง 8 ได้มีโอกาสไปซ้อมยังสถานที่จริงอีกด้วย
ตื่นเต้นมาก แต่ว่ารอนทำดีมากเลยค่ะ
มีเทรนเนอร์ดีค่ะ พร้อมค่ะ คู่ซ้อมหนูน่ารักมากค่ะ พี่เขาตั้งใจทำเขาซ้อมไม่หยุดเลย
แต่คือมันรู้สึกว่าอยากสนุกอะอยากมาเต้นแล้วอะไรเงี้ยครับ
และวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงกับ DanceSport Challenge with AF โดยเป็นการแข่งขันพร้อมกันทั้ง 4 คู่ ในจังหวะชาชาชา ทุกคนต่างดูลวดลายการเต้นกันอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าจะมีการซ้อมเพียงแค่ 1 สัปดาห์ แต่น้องๆทุกคนก็ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม เรียกเสียงกรี๊ดเหล่าบรรดาแฟนคลับ และผู้ชมในสนามได้อย่างกึกก้องเลยทีเดียว และสำหรับรางวัลชนะเลิศของรายการนี้ก็ได้แก่ ปัดพุทธพรคู่กับรอน AF5
คือตอนแรกจะคิดว่าลีลาศเป็นอะไรที่ยาก ถ้าสมมติว่าเราเป็นหรือเราคล่อง
เป็นกีฬาที่สนุกมากๆกีฬาหนึ่ง
มาลองเล่นกีฬาประเภทนี้ดูครับ
ยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับกีฬาลีลาศนะครับก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งที่ส่งเสริมสุขภาพร่างกายแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ
และสำหรับแฟนลีลาศและผู้สนใจ เดือนสิงหาคมนี้อย่าลืมติดตาม การแข่งขันแมตช์ใหญ่ที่สุดของปี The Third Kings Cup Thailand Open 2012 การแข่งขันกีฬาลีลาศชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 3 ในวันเสาร์ที่ 4 และวันอาทิตย์ที่ 5 สิงหาคมนี้ณอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก